ไหว
มึงเป่าเกะกะลงไปเป่าล่างไปต้องไป
ขอพระยาค่ะประทับก่อนพระยาค่ะทำไมฟังนานจังเลยพระบิดารัญญา
พี่ต้องขอโทษด้วยนะสอนสิงห์ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผลไม้ในป่าก็ช่างหายาก พี่เองก็กระวนกระวายใจ คิดถึงแต่เจ้าพี่สุภสิทธิ์ แล้วนี่เจ้าพี่ไปไหนล่ะจ๊ะ ทำไมไม่เห็นอยู่ที่พลับพลาเลย
เอ่อเสด็จพี่สุภสิทธิ์นะพระยาค่ะ
ไปไหนจ๊ะ
คือเสด็จพี่สุภสิทธิ์ เอ่อ
ไปไหนฮะ ทำไมไม่เห็นอยู่ที่นี่ ว่ายังไง
ไป
ไปไหนจ๊ะ ไปไหน
ไปไหนไปไหน ไปไหน ไปถามคุณศรรามดูพะยะค่ะ
คุณศรราม
หิวข้าวไหม เดี๋ยวให้ไอ้เปียกสั่งให้ นี่เขากินข้าวร้านนี้เขาไม่เสียตังค์เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เหรอ
จะเสียได้ยังไงก็เขาสั่งมาแล้วเขาลงบิลศรรามไว้
โอ้ถึงว่าสิ
เออ มึงเมาฉลาดว่ะ
ว่ายังไงฮะเจ้าพี่สุภสิทธิ์ทำไมไม่อยู่ที่พระพา
เอ่อ องค์สุภสิทธิ์เนี่ยเขาไปเอ่อไปทำทำธุระในเมืองเอ้ย ไปทำธุระในเมือง
ธุระอะไรฮะ
อ่ารวบหัว อ่า รวบหำ
เฮ้ย รูปหัวรูปหาง
เอ้ยรวบหัวรวบหางเจ็ดวันกลับพระเจ้าค่ะ
ไปทำธุระในเมืองอีกเจ็ดวันจะกลับ จะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อเจ้าพี่ เขารับปากเอาไว้แล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะรีบไปไหน จะรอจนกว่าอนัญญาจะกลับมา นี่ทุกคนกำลังปิดบังความจริงอะไรอยู่หรือเปล่า
เอ่อ
สอนสิง
พระบิดารัญญาพะยะค่ะ ระหว่างที่พระบิดารัญญาไม่อยู่ที่พระพลาเสด็จพ่อเทพรังสรรค์มาตามเสด็จพี่สุภสิทธิ์ด้วยตัวของพระองค์เองเพราะว่า มันถึงเวลาที่เสด็จพี่สุภสิทธิ์จะต้องไปทำหน้าที่สำคัญนะพะยะค่ะ
ไปทำหน้าที่ หน้าที่อะไร มันสำคัญมาก ถึงกับต้องผิดสัญญากับพี่เลยละสอนสิง
เออ
เจ้าพี่ไปทำอะไรกันแน่
คือว่า มันเป็นสัญญาของเสด็จพ่อเทพรังสรรค์และองค์กษัตริย์เล็บสิงห์ที่เคยให้สัญญากันเอาไว้เมื่อหลายปีก่อน เป็นหน้าที่ของเสด็จพี่สุภสิทธิ์ที่จะต้องไปทำหน้าที่ตรงนี้เสด็จพี่เลยปฏิเสธไม่ได้เลยพะยะค่ะ
เจ้าพี่ไปทำอะไร บอกความจริงกับพี่มาเดี๋ยวนี้ สอนสิง
คือ
ไปทำอะไร
เสด็จพี่ เสด็จพี่สุภสิทธิ์ต้องกลับไป
ทำอะไรสอนสิง
กลับไปแต่งงานพะยะค่ะ
ได้ยินคำว่าแต่งงาน ถึงกับ
ไปแต่งง
รังน้ำตา
ไม่จริง
แต่ว่ามันเป็นหน้าที่นะพี่ยะค่ะ
ไม่จริงใช่ไหมสอนสิง
ยังไงเสด็จพี่สุภสิงห์เขาก็รักพระบิดารัญญา
อา
ไม่
พี่ยะค่ะ
รัญญาลูกเอ้ย
จริง ไม่จริง
ปู่เองลูก
ปู่จ๋า
ปู่เคยเตือนลูกแล้ว
ปู่ช่วยรัญญาด้วย
วันใดที่คู่ของลูกไปมีหญิงใหม่
เกิดอะไรขึ้น
ไม่จริงไม่จริงใช่ไหมจ๊ะปู่
ร่างของเจ้าก็จะเปลี่ยนไปนะรัญญา
รัญญากลัวแล้วไม่จริง
จะกลับมาเหมือนเดิมได้
รัญญาพี่ยะค่ะ
ต้องมีคนดี ไปนำพานทองที่เขาสามร้อยยอด
พระบิดารัญญา
มารองเลือดจากทรวงอกกับเมียน้อย
เป็นอะไร ตั้งสติก่อนพี่ยะค่ะ
มารบร่างเจ้าถึงจะกลับมาเหมือนเดิม ปู่ช่วยลูกได้แค่นี้ ร่างเจ้ากำลังจะเปลี่ยนแล้ว
เสียงสวรรค์ สา ใจ ว่าว่า
พระบิดารัญญาไหวหรือเปล่าพี่ยะค่ะ
เป็นเวรเป็นกรรม
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เราทำไว้
รัญญา ไหวหรือเปล่าพี่ยะค่ะ
อรัญญา ลงทาง
ระวังพี่ยะค่ะพระบิดารัญญา
ลาย
ทำยังไงดีเนี่ย บอกกับผมฉันได้เลยพี่ยะค่ะมันเกิดอะไรขึ้น พระบิดารัญญา
เพราะผัวรักมาทำร้าย
ระวังพี่ยะค่ะ
ที่ตรอง ตรง
พระบิดารัญญาไหวหรือเปล่าพี่ยะค่ะยา
เจ้ากำลังจะเปลี่ยนแล้ว
พระบิดารัญญา
พ่อบ้าน
ตามไปเร็ว
ราชบุตรสอนสิงห์พร้อมด้วยหมากเก็บพยายามวิ่งตามอรัญญาไป
อรัญญา อรัญญา โอ้ยเฮีย มันลังเนี่ย แล้วแม่งหนวกข้างเดียวด้วย โอเค
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไป สำหรับฉากต่อไปว่าพี่น้องมาพบเหตุการณ์ที่ เมืองบาดาลนะครับ ฉากนี้พบกับพระเอกหลานตาจากบ้านจำปารอ พระเอกมนเสกพระเอกพี่ชายดาวตลกน้องเต๋า พร้อมด้วยพระเอกเสียงอ้อน พระเอกกิตติกรชัยโยหรือว่า น้อง นักโม และติดตามไปด้วย พระเอกสไตล์เกาหลีพระเอกคนนี้ คือพระเอก น้องปาร์ค หรือน้องยอดรักเกตลาภนี่ครับ ทั้งสามรับบทเป็นชาวนาคราช ตอนนี้ครับเมืองบาดาลทุกคนชอบอยู่ในน้ำ ชอบลงอ่าง มาเล่นที่นี่ถูกใจเลยสิ
พระผู้เป็นหลัก นาคราช เรามี อำนาจเป็นผู้นำ ปกครองตำแหน่งเจ้าแห่งสายน้ำประทับอยู่ ยังทำสถาน
บุตรของนาคาชื่อว่านาคิน เราอยู่ในถิ่นท้องที่ รวมพวกพ้อง ทั้งน้องพี่ หัวใจเราดีทุกด้าน
นาทีลึกลับ ทำธาราแถวแถว นาวาติดลม ผมชื่อผู้ชม ผมเคยชม ไม่มีใคร ลูกคงขัดขา เด็กก้นผิวหนัง เหมือนฝังดินอยู่ใต้ ผืนดิน บาดาล
อ้าวน้องนโมรับรางวัลไปได้เลยฮะ ให้กับน้องปาร์คเลยนะฮะ
พ่อเลยพะยะค่ะ
พ่อ
เชิญรับรางวัลก่อนพะยะค่ะ
ปกติไม่เคยมีใครมาอยู่ใกล้เราอย่างนี้เลยนะเสด็จพ่อ
ขอบคุณนะครับ
ทำตัวไม่ถูกเลย
ขอเวลากันนิดนึงครับขอบคุณนะครับ สำหรับทางด้านรางวัลนะครับขอบคุณมโนราด้วยนะครับขอบคุณ และรางวัลด้านหน้าเวทีด้วยนะครับขอเวลา